คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เกมตะลุยได้ออกอากาศไปเพียงแค่เทปแรก ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ความฮาขึ้นอย่างท่วมท้น ดังนั้นในวันนี้เกมตะลุยจึงได้กลับมาเยือนกันอีกครั้ง และผู้ที่ได้เข้าท้าประลองในครั้งนี้ก็คือเกรทวรินทร์และแมทภีรนีย์ผู้นี้นี่เอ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 ง
สวิง อ่าน
เกมพลังลมปราณ ให้เล่นพร้อมกันทั้งสองคนโดยผู้เล่นจะต้องทำการเป่ากระดาษทิชชู่ ให้ลงในกล่องที่กำหนด โดยห้ามกระดาษทิชชู่ตกพื้น ฝ่ายใดสามารถเป่ากระดาษทิชชู่ลงกล่องได้เร็วกว่าจะเป็นผู้ชนะและรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากรายการ อ๋อไม่มี
ไม่ใช่
โดยคนชนะสามารถสั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเพื่อเป็นการลงโทษ ไหนวิธีการเล่น
ทำยังไงเหรออ่านไปมันไม่ได้เข้าใจหรอก
เอางี้เอางี้ เราบอกเลยถ้าสมมติเราชนะนะ เราก็จะยอมให้เธอสั่งเรา
เป่าเป่า
เป่าไม่ใช่ดูดเหรอ
อ๋ออย่างนี้เหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ห้ามตกห้ามตก เป่าเป่าเป่า
ซ้อมซ้อม
โอเค
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอย่าอย่าเลียนแบบเทคนิคได้ป่ะ
เห็นป่ะหนึ่งแมทแพ้
เฮ้ยยังไม่แพ้
อ่ะต่อ
ยิ่งกว่าแข่งชิงร้อยชิงล้านนี่พูดเลย เธออย่าเพิ่งเดียนี่เขาให้ซ้อมไม่ใช่เหรอ
เออ เราชนะแล้วอ่ะ
ยอมไหมอ่ะ
เออไม่ดิเราชนะก็ตามกติกาเราก็ต้องสั่งให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้
แล้วเมื่อกี้อัดไว้ทันเป้าที่เกดบอกว่าถึงถึงแม้จะชนะนะเอ้ยถึงเกดจะชนะเกดก็จะยอมให้แมทเนี่ย
เรายอมเรายอมเรายอม เรายอม สั่งมา
จริงเหรอ
เออเรายอม
สั่งให้เกดทำอะไรก็ได้เหรอ
ผมแมนอยู่แล้ว ยากไงผมแบบทำได้ทุกอย่างไง เป็นคนทำอะไรได้ทุกอย่างทำอะไรก็ไม่อายไม่เอาเต้นอย่าไม่ถนัด
งั้นให้เต้นงั้นให้เต้น งั้นให้เต้นเพลงโสดกระปิกกระปอยกระปิกกระปอยกระปิกกระปอย
โอ้ยก็มี พอแล้ว
ไหนบอกไม่ถนัดไงไม่ได้ไม่ได้
นี่แหละไม่นี่แต่ละ
เมื่อกี้ถือว่ายังไม่เต้นเมื่อกี้ถือว่ายัง
ไม่ ไม่เธอต้องเต้นกับเราเธอต้องเต้นกับเราเพราะเธอเป็นต้นตำรับโสดก็เป็นฟอยเอาใหม่
ไม่ ไม่เราเป็นคนสั่ง
ห้าสี่สามสอง
เออโอเค บทลงโทษของเกรซที่แมทแพ้แล้วเกรซดันเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ให้แมทสั่งก็คือแมทขอสั่งให้เกรซเต้นเพลงโสดกะปิดกะปอย แบบเต็มที่ด้วยห้ามกัก เอาละเร็ว เตรียมตัว
อายอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว พอ เร็วมาเร็ว
เฮ้ยเร็ว
มาเร็วมาเร็ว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  ไม่อยากเต้น ก็ก็
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่คิดเป็นร้อยไม่คิดเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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  ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิด
แค่นี้แหละพอแล้วล่ะแค่นี้ก็อายแล้ว
แค่นี้ก็อายแล้ว โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 